วันนี้มาพบกับผมหลวงหมูเด็กหัวรั้วกันนะครับ วันนี้หลวงอีแหลงถึงเรื่องวัวคู่หรอยคู่มันที่ชนกันต่อเช้าที่เสาธงว่าพันพรือกันมั่ง คู่กันแล้วไม่แคล้วกันพึดจริงต่อเช้า คู่นี้เคยติดกันแล้ว แค่ได้ชนกันแรกรบก่อน แต่ว่าใกล้เลยไม่ได้ชน แต่ว่าเซ็นกันใหม่ไม่ถอนแน่นอน ถึงจะไม่ใช่คู่ใหญ่แต่หลวงว่าถึงลิ้นแน่นอนต่อเช้า กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว กลุ่มหลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เล่นสดได้ ถึงก็มีไอ้บังมีไอ้ข้าม แทงกินสองข้างบายๆ เติ้นกดป้างกันที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ แล้วมาฟังประวัติคร่าวๆ สั้นๆ ของวัวทั้งสองตัวได้เลยนะครับ ตัวที่เติ้นเห็นด้านซ้ายชื่อว่าโหนดฟ้าวันใหม่ยอดมงคลชัย หรือว่าแมสซี่ ตัวนี้ชนมาแล้วห้าหน เคยแพ้สองหน ล่าสุดถ้าใครจำกันได้ก็แพ้ตัวดีอย่างซุปเปอร์บอนมาแต่นาทราย วันนั้นก็แหลงว่าเต็มที่สุดๆ ชนกันถึงลิ้นเลย แหลงว่ามาขอยื่นอุทธรณ์หนนี้ มาแลว่ายื่นผ่านไหม แมสซี่ตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ ไม่ค่อยปะทะ ประเภทว่าตั้งเขาดี ทิ่มหน้าใช้ปลายยอดดี แหลงว่าทิ่มเจ็บทิ่มแม่นเลยครับ เดินไปกับปลายยอดปลายเขาดีมากๆ ประเภทว่าควัดเลี้ยวก็ดี มีคาบคอ กอดคอเหนียวๆ ขึ้นไปทุบ ขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวน ขึ้นไปใส่ปางดี หัวตรงกับปลายยอดแยงอยู่ตลอด กอดเหนียวๆ กอดไม่ปล่อย ไม่ให้คิด ชนไปคิดไป มีน้ำใจ มีหลายก๊อก แหลงว่าไม่ธรรมดาเลยครับผมตัวนี้ หลวงฝากอีกสักนิดหล่าว กาตอนนี้เปิดให้ใส่ล่วงหน้าแล้ว สำหรับคู่นี้มีที่นี่ที่เดียว แหลงว่าเปิดมันเป็นสุดๆ ใครที่มีตัวชอบกาใส่มาเลย หลวงรับไม่อั้น 9 บาท 2 บาท กาใส่กันได้ จิ้มกันได้ ใส่มาเท่าไรหลวงรับหมด แล้วกาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว ในกลุ่มของหลวงก็มีถ่ายทอดได้ทุกคู่ทุกสนาม เติ้นกดป้างกันที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ มาอยู่กับหลวงรับรองบายใจแน่นอน กาส่วนตัวที่เติ้นเห็นด้านขวามือนี้ชื่อว่าโหนดคมพยัคฆ์เพชรชูชัย หรือว่าอึ่งอ่าง ตัวนี้แหลงว่าเป็นตัวเก่งของทีมงานสองพี่น้องเพิ่มพูนทรัพย์เสาธง แหลงว่าเป็นลูกที่ลูกถิ่น กินนอนอยู่แถวบนเลยครับ ตัวนี้ชนมาแล้วสองหนไม่เคยแพ้ ล่าสุดก็ชนะเสาห้ามาแต่ทุ่งโพธิ์ วันนั้นก็แหลงว่าใช้ไว้ดีมากๆ อึ่งอ่างตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ เย็นๆ ไม่แขบ ประเภทว่ามีมาหน้ามาหลัง มาหลังยาวๆ แล้วใช้ปลายยอดปลายเขาดี ดักทิ่มดี แหลงว่าทิ่มเจ็บทิ่มแม่นเลยครับ มีขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวน ขึ้นไปใส่ปางดี พาหัวพาตัวดี เหิดหัวสูงๆ ชอบตั้งให้เพื่อนพาแล้วลักเหวี่ยงข้างดี ต่อข้างหนักมากๆ แหลงว่าต่อนับต่อนอกเลย ชนไปคิดไปละเอียดไม่เล่า แหลงว่าเป็นงานเลยครับผมตัวนี้ กาที่หลวงแหลงมาทั้งสองตัว เติ้นดักหรือว่าเติ้นชอบตัวไหนกันมั่ง ลองว่ากันมาทีครับ เดี๋ยวหลวงไปอ่านของทุกคนเลย กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว เล่นสดได้ ถึงกามีไอ้บังมีไอ้ข้าม เติ้นกดป้างกันที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ หวัดดีครับผม